ตอนนี้ก็จะพาไปดูเรื่องราวที่เป็นชีวิตนะครับ เอ่อเรียกว่าเป็นชีวิตกันละกัน
อืม
ดูนะครับท่านผู้ชมครับโนนแน่นกเขาครูจุกวิไปไวเหลือเกิน
<laughs> ขี้เกียจรอ
<laughs> ขี้เกียจรอสงสัยคนเปิดภาพเขาคงรำคาญเนาะ ก็ไปดูอย่างอื่นดีกว่า
ตกลงมันนกเขาเหรอคะ
ไม่ใช่นกเขาสิ
นกเรา
ไม่ใช่นกเรา แต่มันคือนกกกอ่า
อีกที
นกกกกอไก่สองตัวครับ
นกกก
เออนกกกเขาเรียกนกกกนะครับ
ไม่เคยเห็น
ภาพของนกกกนะฮะหลายท่านก็อาจจะไม่คุ้นเคยแต่เราอาจจะเห็นในภาพวาดนะครับ
อืม กินมังคุดอ่ะ
อ่า
ไอ้ เข้าไปทั้งโลกเลย
เคยเห็นไหมฮะน้องๆหนูๆนกกกหน้าตาเป็นแบบนี้นะสวยนะ
ไม่ คล้ายๆคล้ายๆนกหัวขวานเนาะ
แต่ว่าปากเขาเนี่ยดูแบบอู้แข็งแรงดูแข็งแรงมากนะ
อืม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 
อันนี้เป็นภาพของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับที่เขาถ่ายภาพของนกกกนะครับ ที่เรียกว่าตัวเนี้ยนะฮะมันถูกพรากมาจากแม่นะครับ
อืม อืม
แล้วก็ทางสถานีเนี่ยเขาเลี้ยงมาสี่ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ เออ ชื่อว่านกกกหนึ่งเขาตั้งชื่อให้มันด้วยนะ
ค่ะ
นกกกหนึ่งนะครับ เอ่อผอ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสองเนี่ยคุณธนิตหนูยิ้มนะครับบอกว่าน้องกกหนึ่งเนี่ยนะครับนกกก เขาชื่อหนึ่งนะฮะ ก็เป็นสัตว์ป่าของกลางนะครับสัตว์ป่ากรณีที่มีการแก้ไขปัญหาเรื่องสัตว์ป่าพลัดหลงอะไรพวกนี้นะครับแล้วเขาก็เลี้ยงมานะฮะมันก็แข็งแรงดีนะ
อืม ค่ะ
เอ่อเขาเลี้ยงมาจนกระทั่งอายุได้หกเดือนเนี่ยเขาก็ปล่อยให้มันเป็นอิสระเลย ตอนนี้อายุสี่ปีแล้วปรากฏว่ามันขี้อ้อน
ไม่ไปไหนเลย
เออ
อืม
บินไปหาของกินเองได้นะแต่ก็ยังกลับมาอ้อนขออาหารนะฮะ
อืม โอ้โห มันมันไม่ใช่
คือความจริงนะไปหากินได้ แต่ก็กลับมาอ้อนนะครับ
เออ ขี้อ้อนหรือขี้เกียจคะกก
เออไม่รู้อ้อนหรือขี้เกียจนะฮะแล้วเขาก็มีเพื่อนอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าน้องซาฟี่นะครับ
กกหนึ่งคะ <laughs> อืม
เอ่อซาฟี่นี่เป็นตัวเมียนะครับเออ
อืม
แล้วก็ กกหนึ่งนี่เป็นตัวผู้
อืม
นะครับปัจจุบันนี้กกหนึ่งกับซาฟี่ก็ ไปมาไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วนะเออไปไหนมาไหนด้วยกันละ
อืมควงกันไปเดทไปอะไรได้ละอ่า
เออเริ่มควงกันไปนะครับนี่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 ฮะ
<laughs> เออ อืม
เริ่มเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ
อืมโถ
อ่ะก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะฮะที่เออก็มีภาพของนกแบบนี้ให้เราเห็นด้วยนะ
ค่ะอ่า ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นนกเขาใช่ไหม
อุ้ ย
คุณรัชนี
นกเขา
เออนกเขา
อืม
นกอะไรเนี่ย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 
ภาพนี้สวยนะ
ครับ
คือดูพอเขาอยู่กับกิ่งไม้กับธรรมชาติแล้วเขาสวยมากเลยนะคะ
อืม
เออ
เห็นไหม
เพลินดีนะ
ครับ
แหมอยากมีคู่จังเออ
เออ อยากมีคู่จัง
อยากมีคู่เหมือนนกจังเอออิจฉานกเลยนะคะ
อิจฉานก โนนแน่นกเขาครูจุกจุกลูนกมันก็ครูหาชูมัน
อืม